สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ช่อง สตอรี่มีเรื่องเล่ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสเงามืดที่ซ่อนอยู่ข้างห้อง เรื่องจริงของฆาตกรต่อเนื่อง ผู้สร้างความสยองขวัญไปทั่วโลก Jeffrey Dahmer หรือที่รู้จักกันในชื่อ Milwaukee Cannibal เตรียมใจให้พร้อม เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่คือความจริงที่เคยเกิดขึ้นจริง แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวสุดสยองขวัญกันในวันนี้ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ถ้าหากคุณชอบเรื่องเล่าแนวลี้ลับ สยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้ เป็นกำลังใจให้ช่องสตอรี่มีเรื่องเล่าด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปสำรวจความสยองขวัญในเงามืด ด้วยกันในทุกๆวันครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับผม วันนี้มาในเรื่องที่มีชื่อว่า เมื่อความสยองอยู่ข้างห้อง โศกนาฏกรรมจากฆาตกรต่อเนื่อง ตอนที่ 1 เด็กชายจากมิลวอกกี้ รากเหง้าที่เงียบงัน เจฟฟรีย์ ไลเนล ดาเมอร์ เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม คศ 1960 ที่เมืองมิลวอกกี้ รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา ในครอบครัวชนชั้นกลาง พ่อคือไลโอเนล ดาเมอร์ นักเคมี พี่เลี้ยงและหลักบ้าน ส่วนแม่จอยส์มีปัญหาสุขภาพและอารมณ์ขึ้นลงบ่อย บ้านจึงเต็มไปด้วยความกดดันที่มองไม่เห็น เด็กชายเจฟฟรีย์เป็นคนเงียบ ชอบหลบอยู่มุมห้อง เล่นคนเดียวมากกว่าวิ่งไล่กับเพื่อน เสียงผู้ใหญ่ทะเลาะกัน กลายเป็นฉากหลังที่ยาวนานของวัยเยาว์ คล้ายเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ฮัมอยู่ตลอดเวลา แม้ไม่มีคำด่าหยาบโลน แต่ความตึงเครียดค่อยๆ ซึมเข้าไปในนิสัยของเขาอย่างไม่รู้ตัว ไม่นานครอบครัวย้ายไปดอยส์ทาวน์รัฐโอไฮโอ บ้านใหม่อยู่ชานเมือง มีป่าเล็กๆ ลำธาร และถนนลาดยางยาวเหยียด ดาเมอร์วัยประถม เริ่มสนใจซากสัตว์ สิ่งที่เด็กส่วนใหญ่หลบเลี่ยง เขาชอบเก็บโครงกระดูกในพุ่มไม้ และเฝ้าดูโครงสร้างตามหนังสือวิทยาศาสตร์ ความอยากรู้นี้ยังไม่อันตราย แต่มันบอกถึงความหมกมุ่นแปลกแยกที่เติบโตท่ามกลางความโดดเดี่ยว เขาพบว่าการเงียบฟังเสียงใบไม้และก้อนหินกระทบกัน ช่วยให้ลืมความตึงเครียดในบ้านได้ชั่วคราว เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ดาเมอร์กลายเป็นนักเรียนที่แทบไม่มีตัวตนในห้องเรียน เขาไม่ใช่เด็กเกเร แต่เริ่มดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่อายุอย่างน้อย ขวดเล็กๆ ในแจ็คเก็ตทำให้วันยาวๆในโรงเรียนผ่านไปช้าลง แต่ทนได้มากขึ้น เพื่อนร่วมชั้นจำเขาได้จากความขี้เล่นแปลกๆ เลียนแบบโรคประหลาดเพื่อเรียกเสียงหัวเราะ แล้วก็เงียบหายไปเหมือนเงาในทางเดิน high school ไม่ได้มอบฝัน แต่เป็นพื้นที่ให้คนข้างในค่อยๆ ถอยหนีออกจากคนอื่น การหย่าร้างของพ่อแม่คือรอยร้าวครั้งใหญ่ บ้านแตกออกเป็นห้องๆ ที่แสงไฟไม่เคยเปิดพร้อมกัน หลังเรียนจบ high school เขาพยายามเข้ามหาวิทยาลัย แต่ไม่ได้นาน จากนั้นสมัครเป็นทหารในกองทัพบก สหรัฐปี 1979 และถูกส่งไปประจำการที่เยอรมนีตะวันตก ชีวิตในค่ายทหารมีระเบียบ มีเสียงนกหวีดยามเช้า และเตียงสองชั้นที่จัดตรง แต่ปัญหาเดิม การดื่มและความโดดเดี่ยวยังตามมาเหมือนเงา ในที่สุดเขาถูกปลดประจำการก่อนกำหนด และกลับอเมริกา ทั้งหมดนี้คือภาพวัยเด็กและเส้นทางต้นน้ำของชายคนหนึ่ง ที่โลกจะรู้จักในชื่อมิลวอกกี้ เรื่องราวยังไม่เริ่มต้นในความมืดที่สุด แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความโดดเดี่ยว การเสพติด และบ้านที่ไร้ความอบอุ่น ได้ถูกหว่านลงแล้ว เสียงฝีเท้าจากป่าหลังบ้านโอไฮโอ ค่อยๆเดินเข้าสู่เมืองใหญ่ และประวัติศาสตร์อาชญากรรมสหรัฐกำลังจะถูกเขียนด้วยอักษรเย็นเยียบ ตอนที่ 2 ร่องรอยเงามืดก่อนคดีแรก หลังจากถูกปลดประจำการจากกองทัพในปี 1981 Jeffrey Dahmer กลับมาที่โอไฮโออยู่กับพ่อ แต่ไม่นานก็ต้องย้ายไปอยู่กับยายที่เวสต์อัลลิส รัฐวิสคอนซิน ยายของเขาเป็นหญิงชราที่เคร่งศาสนา บ้านไม้สองชั้นเล็กๆ มีสวนหญ้าด้านหน้า บรรยากาศสงบและอบอุ่นมากกว่าที่อื่น แต่ก็ไม่สามารถปลดพันธนาการในใจของดาเมอร์ได้ เขาพยายามทำงานเล็กๆ น้อยๆ เช่นเป็นพนักงานร้านดังกินโดนัทหรือโรงพยาบาลท้องถิ่น แต่ไม่มีงานไหนที่ยืนยาว เพราะปัญหาสำคัญคือเหล้าและความว่างเปล่าในชีวิต ในช่วงนี้เขาเริ่มมีความคิดเกี่ยวกับเพศที่ซับซ้อนและสับสน ดาเมอร์ค้นพบว่าตนเองชอบเพศเดียวกัน แต่ยุคนั้นคือปลายทศวรรษ 1970 ถึงต้น 1980 ในมิดเวสต์อเมริกา สังคมยังไม่เปิดรับ การซ่อนตัวตนและความปรารถนากลายเป็นแรงกดดันใหม่ เมื่อรวมกับการเสพติดและนิสัยชอบความเงียบเหงา มันก่อร่างเป็นโลกส่วนตัวที่ปิดตายจากคนรอบข้าง มีบันทึกว่าในปี 1978 ก่อนจะเข้าทหารไม่นาน เขาได้ฆ่าชายหนุ่ม hitchhiker คนหนึ่งที่ชื่อสตีเวนฮิกส์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านที่ว่างเปล่า ขณะพ่อแม่หย่าขาด และบ้านกำลังจะถูกขาย นี่คือลางสังหรณ์แรกของเส้นทางอันมืดมน แต่คดีไม่ถูกเปิดเผยในเวลานั้น ดาเมอร์เก็บความลับไว้ใต้เงาหลังบ้านกลางป่า ความทรงจำนี้จะหลอกหลอนเขาไปอีกหลายปี การอยู่กับยายเป็นช่วงเวลาที่เขาพยายามปรับปรุงตัว มีช่วงที่ดูเหมือนจะสงบ เขาเข้าร่วมกิจกรรมโบสถ์ช่วยงานบ้าน แต่ยามค่ำคืนกลับซ่อนความคิดหมกมุ่นกับภาพร่างผู้ชายในจินตนาการ ความขัดแย้งนี้ระหว่างโลกภายนอกที่สงบสุข กับโลกภายในที่ขุ่นมัวทำให้เขาเริ่มเสพสุราหนักขึ้น เขามักไปดื่มที่บาร์เกย์ในมิลวอกกี้ เดินกลับบ้านท่ามกลางถนนมืดเงียบที่มีไฟสลัวจากเสาไฟฟ้า ในสายตาญาติ ดาเมอร์เป็นเพียงหนุ่มขี้อายที่ยังหางานประจำไม่ได้ แต่ในความเป็นจริง ความรู้สึกโดดเดี่ยว การขาดการควบคุม และความลับในอดีต ค่อยๆ กัดเซาะจากข้างใน เหมือนกำแพงไม้ที่ถูกปลวกแทะจนพรุน รอวันที่จะพังครืนลงมาอย่างรุนแรง ตอนนี้เงามืดได้เข้าครอบคลุมแล้ว เพียงแต่ยังไม่มีใครรู้ว่า เงานี้จะกลายเป็นฝันร้ายของมิลวอกี้ในอีกไม่กี่ปีต่อมา ตอนที่ 3 จุดเริ่มต้นแห่งมิลวอกี้ หลังจากใช้ชีวิตกับยายในเวสต์อาลิสได้พักหนึ่ง Jeffrey Dahmer เริ่มรู้สึกว่าตนเองไม่อาจกักเก็บความปรารถนาและแรงกระตุ้นในจิตใจได้อีกต่อไป เขายังคงไปบาร์เกย์ในมิลวอกี้อย่างสม่ำเสมอ บรรยากาศยามค่ำคืน เต็มไปด้วยแสงไฟนีออนสีแดง และน้ำเงินที่สะท้อนบนถนนเปียกฝน แต่ในใจเขากลับมีความคิดไม่เหมือนใคร ดาเมอร์ไม่ได้ต้องการเพียงแค่การดื่มหรือหาคู่ เขาอยากครอบครองใครสักคนอย่างถาวร ความคิดเช่นนี้ค่อยๆเติบโต และเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นการพบปะธรรมดาให้กลายเป็นเกมอันตราย ปี 1987 คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เขาอาศัยอยู่กับยายในเวลานั้น แต่เริ่มพาผู้ชายที่รู้จักในบาร์กลับมาบ้านบ่อยขึ้น คืนหนึ่งที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ในมิลวอกกี้ ดาเมอร์ได้พบกับชายหนุ่มชื่อสตีเวนทูอามีทั้งสองดื่มเหล้าด้วยกัน แต่เมื่อเช้าตรู่ดาเมอร์ตื่นขึ้นมา กลับพบว่าชายหนุ่มนอนแน่นิ่ง เขาจำไม่ได้ว่าตนเองทำอะไรลงไป ราวกับว่าแรงกระตุ้นและแอลกอฮอล์กลายเป็นม่านหมอกบดบังความทรงจำ เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่เพียงสร้างความตกใจ แต่ยังปลุกด้านมืดให้ตื่นขึ้นอย่างเต็มตัว หลังจากเหตุการณ์ที่โรงแรม ดาเมอร์พยายามเก็บซ่อนร่องรอย เขาใช้วิธีจัดการศพอย่างลับๆ ไม่ให้ใครรู้ ยายของเขาสังเกตเพียงว่าหลานชายดูหมกมุ่นอยู่ในห้องใต้ดินบ่อยขึ้น และมีกลิ่นแปลกๆ ลอยขึ้นมาจากช่องระบายอากาศ แต่ก็ไม่กล้าถามมากนัก เพราะคิดว่าเป็นเรื่องการเก็บสัตว์ หรือขยะตามนิสัยเก่าๆของเขา ช่วงนี้ดาเมอร์ยังทำงานที่โรงงานช็อกโกแลตในมิลวอกกี้ งานง่ายๆ ซ้ำไปซ้ำมาในสายการผลิต แต่สำหรับเขากลับเป็นที่หลบซ่อนตัวในโลกที่ทุกคนสวมหน้ากาก เงาของโรงงานที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องจักรบดบังความจริงในใจ เขาทำงานเสร็จก็ออกไปตามบาร์แล้ววนเวียนอยู่กับความคิดเรื่องการครอบครองที่แรงขึ้นทุกที ในมุมมองของสังคม ดาเมอร์เป็นเพียงชายหนุ่มเงียบๆที่ชอบดื่ม และไม่ประสบความสำเร็จอะไรเป็นพิเศษ แต่ในความเป็นจริง เขาได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีวันถอยหลัง เหตุการณ์ที่โรงแรมในปี 1987 กลายเป็นเหมือนการเปิดประตูบานใหญ่สู่ความมืด ความลับที่เขาพกติดตัวไม่เพียงแต่ทำให้เขาโดดเดี่ยวมากกว่าเดิม แต่ยังผลักดันให้ความหมกมุ่นของเขาลึกและอันตรายยิ่งขึ้น นี่คือก้าวแรกที่แท้จริงของ Milwaukee Cannibal จากชายเงียบขรึมในสายการผลิตช็อกโกแลต กลายเป็นผู้ล่าที่กำลังจะสร้างความสะพรึงกลัวแก่เมืองทั้งเมืองในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า การล่าที่เริ่มเป็นรูปแบบ หลังเหตุการณ์ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ในปี 1987 Jeffrey Dahmer เริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ไม่อาจหวนกลับได้อีกต่อไป ความกลัวในตอนแรกค่อยๆ จางหาย กลายเป็นความรู้สึกเร้าใจที่ยากจะอธิบาย เขาเริ่มเรียนรู้ว่าตนเองสามารถควบคุมชีวิตของอีกคนได้ และสิ่งนี้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่พาเขาเข้าสู่ห้วงลึกแห่งความมืด ปลายทศวรรษ 1800 ดาเมอร์ยังคงทำงานที่โรงงานช็อกโกแลตในมิลวอกกี้ เวลากลางวันเขาดูเหมือนคนธรรมดาธรรมดา เพื่อนร่วมงานบางคนจำได้ว่าเขาเป็นชายเงียบๆ ไม่สุงสิง แต่ก็มักมีกลิ่นแอลกอฮอล์ติดตัวตลอดเวลา ทว่าในเวลากลางคืน เขาจะออกไปตามบาร์เกย์และสถานที่นัดพบชายรักชาย ช่วงแรกๆ เขาเพียงดื่มและหาคนกลับมาที่บ้านยาย แต่ไม่นานเขาก็ไม่สามารถหยุดเพียงเท่านั้นได้ ความหมกมุ่นของเขาเริ่มมีรูปแบบ ดาเมอร์เลือกเป้าหมายเป็นชายหนุ่มรูปร่างดี ผิวสีหรือเชื้อชาติต่างๆ ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเขา แต่สิ่งที่เหมือนกันคือเหยื่อมักอยู่ตามลำพัง และมักหลงเชื่อคำชวนไปที่บ้านหรือห้องพักของเขา ดาเมอร์อ้างว่าจะถ่ายรูปแลกกับเงินเล็กน้อย หรือชวนไปดื่มต่อ บางครั้งเขาใช้แอลกอฮอล์หรือยานอนหลับเพื่อทำให้เหยื่อไร้เรี่ยวแรง การอยู่กับยายเริ่มมีปัญหามากขึ้น กลิ่นเหม็นประหลาดจากห้องใต้ดินและโรงรถทำให้ยายสงสัย เธอมักถามว่าเกิดอะไรขึ้น ดาเมอร์แก้ตัวว่าเป็นซากสัตว์ที่เขาเก็บมาจากป่า หรือเศษอาหารที่เน่าเปื่อย ยายไม่เคยเอะใจไปไกลกว่านั้น แต่บรรยากาศในบ้านกลับอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด ดาเมอร์ก็ย้ายออกมาอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ที่เมืองมิลวอกกี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เขาสามารถทำทุกอย่าง โดยไม่ต้องมีใครมาขัดขวาง อพาร์ตเมนต์เล็กๆ กลายเป็นสนามล่าแห่งใหม่ที่เขาควบคุมได้ทั้งหมด ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีคนถามกลิ่นแปลกๆ ดาเมอร์ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ดึงดูดเหยื่อ แล้วเริ่มสร้างวงจรซ้ำๆที่น่าขนลุก ชายหนุ่มผู้โชคร้ายหลายคนเดินเข้าไปในห้องเล็กๆ ที่มีกลิ่นอับคละเคล้ากับเครื่องดื่มราคาถูก โดยไม่เคยรู้เลยว่า นั่นคือก้าวแรกสู่ความเงียบงันตลอดกาล นี่คือช่วงเวลาที่รูปแบบของเขาถูกสร้างขึ้นอย่างชัดเจน การล่า การล่อ และการเก็บเหยื่อในพื้นที่ที่เขาเชื่อว่าคืออาณาจักรส่วนตัว ความเงียบงันในอพาร์ตเมนต์และเสียงหัวเราะจากบาร์ยามค่ำคืน กลายเป็นสองโลกที่ตัดกัน แต่สำหรับดาเมอร์ทั้งหมดคือส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่การเป็นนักล่าที่แท้จริง อพาร์ตเมนต์แห่งความมืด เมื่อดาเมอร์ย้ายเข้ามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เมืองมิลวอกีเขาเหมือนได้พบสถานที่ที่ตรงกับความปรารถนาลึกๆในใจ ที่นี่ไม่มียายคอยถาม ไม่มีใครตรวจสอบ และเขาสามารถทำทุกอย่างตามใจปรารถนาได้เต็มที่ อพาร์ตเมนต์เล็กๆ นี้ตั้งอยู่ในย่านที่ผู้คนสัญจรไปมาพอสมควร แต่ด้านในกลับเงียบสงัดเกินจริง กลิ่นอับชื้นผสมกับเครื่องดื่มราคาถูก และอาหารที่เหลือกลายเป็นบรรยากาศคุ้นเคย ดาเมอร์ค่อยๆ เปลี่ยนที่พักนี้ให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เต็มไปด้วยความลับ เขาใช้วิธีการเดิมในการล่อเหยื่อ ตามบาร์เกย์หรือถนนย่านกลางคืน เสนอเงินเล็กน้อยเพื่อถ่ายภาพเปลือย หรือชวนมาดื่มต่อที่ห้อง เหยื่อส่วนใหญ่เป็นชายหนุ่มผิวดำหรือชาวเอเชีย เพราะมิลวอกี้ในเวลานั้นมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ดาเมอร์ไม่ได้เลือกด้วยเหตุผลเชื้อชาติ แต่เพราะพวกเขามักจะเป็นกลุ่มที่สังคมไม่ใส่ใจมากนัก การหายตัวไปของพวกเขามักไม่ถูกตามหาอย่างจริงจัง และนั่นทำให้การล่าของเขาง่ายดายขึ้น อพาร์ตเมนต์ของดาเมอร์ค่อยๆ แปรเปลี่ยนไปตามพฤติกรรม เขานำโปสเตอร์ภาพเปลือยชายมาติดตามผนัง ซื้อถังพลาสติกใบใหญ่ และอุปกรณ์ที่ทำให้เพื่อนบ้านเริ่มเอะใจ กลิ่นประหลาดลอยออกจากห้องจนมีคนบ่น แต่เขามักแก้ตัวว่าเป็นเนื้อสัตว์เน่าในตู้เย็น หรือปลาที่เสียจากตลาด ทุกอย่างถูกปิดบังด้วยคำโกหกธรรมดาธรรมดาที่ฟังแล้วไม่ชวนสงสัยมากนัก ย่านที่เขาอยู่นั้นเต็มไปด้วยชีวิตผู้คน ทั้งเสียงดนตรีจากห้องข้างๆ และเด็กๆวิ่งเล่นหน้าตึก ทว่าภายในห้องของดาเมอร์กลับกลายเป็นโลกคู่ขนานที่มืดมิด เขาพบว่าการมีพื้นที่ปิดตายเช่นนี้ทำให้ตนเองสามารถทำซ้ำรูปแบบเดิมได้โดยไม่มีอุปสรรค ล่อเหยื่อเข้ามา ดื่มด้วยกันทำให้ไร้เรี่ยวแรง และจากนั้นทุกอย่างก็กลายเป็นความเงียบงันถาวร เพื่อนบ้านบางคนจำได้ว่าเขาเป็นชายเงียบๆ ไม่สุงสิง ยกมือไหว้เล็กน้อยเมื่อเจอที่บันได แต่ไม่มีใครคิดว่าห้องเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับนั้นกำลังจะกลายเป็นฉากของหนึ่งในคดีสะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา เหยื่อเริ่มมีมากขึ้น และรูปแบบการกระทำของเขาก็ยิ่งแนบเนียนและอันตรายยิ่งกว่าเดิม อพาร์ตเมนต์มิลวอกีจึงไม่ได้เป็นเพียงที่พักของชายหนุ่มคนหนึ่ง แต่เป็นโรงละครแห่งความมืดที่ความตายถูกซ่อนอยู่หลังประตูไม้เก่าบานนั้น และทุกการเคาะประตูจากเหยื่อที่เดินตามเข้ามา ก็คือการเข้าสู่ห้องที่ไม่มีวันหวนกลับออกมาได้อีก ตอนที่ 6 วงจรแห่งการครอบครอง เมื่อดาเมอร์ได้อพาร์ตเมนต์ของตนเอง วงจรแห่งความมืดเริ่มถูกสร้างอย่างสมบูรณ์ เขาไม่เพียงแต่ล่อเหยื่อเข้ามา หากแต่เริ่มพัฒนาวิธีการเพื่อยืดเวลาการครอบครองให้ยาวนานขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ต้องการแค่ความใกล้ชิดชั่วขณะ แต่ต้องการเก็บเหยื่อไว้ในรูปแบบที่เขาควบคุมได้ตลอดไป ความคิดนี้ค่อยๆ ครอบงำและกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาทดลองวิธีการใหม่ๆ เหยื่อจำนวนมากในช่วงปลายทศวรรษ 1980 จนถึงต้นทศวรรษ 1990 เป็นชายหนุ่มวัย 20 ต้นๆ ที่เขาพบในบาร์เกย์หรือสถานีรถบัส ดาเมอร์ใช้วิธีการคล้ายเดิม เสนอเงินเพื่อถ่ายภาพ หรือเชิญไปดื่มต่อในห้อง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความหมกมุ่นของเขาที่ลึกขึ้น เขาเริ่มใช้ยาหรือเครื่องดื่มผสมยานอนหลับ เพื่อทำให้เหยื่อหมดสติ แล้วจึงควบคุมทุกอย่างตามที่เขาต้องการ สิ่งหนึ่งที่สะท้อนความคิดของดาเมอร์ได้ชัด คือความพยายามสร้างซอมบี้ เขาเชื่อว่าหากสามารถทำให้เหยื่อยังมีชีวิต แต่ไร้การต่อต้าน เขาจะได้ครอบครองคนคนนั้นตลอดไป เขาทดลองวิธีการต่างๆ ที่อันตรายและน่าขนลุกในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ของตนเอง แม้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ความพยายามนี้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้สนใจแค่การฆ่า หากแต่ต้องการความเป็นเจ้าของอย่างสุดขั้ว เพื่อนบ้านบางคนสังเกตความผิดปกติ กลิ่นเหม็นรุนแรงจากห้องของดาเมอร์ทำให้ผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ถึงกับมาถามบ่อยครั้ง แต่เขามีเหตุผลแก้ตัวเสมอ บางบอกว่าเป็นอาหารเสีย บางอ้างว่ามีสัตว์เลี้ยงที่ตายอยู่ในตู้เย็น เพื่อนบ้านหลายคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าภายในห้องนั้นคือฉากของการทดลองอันน่าสะพรึง ท่ามกลางความสงสัยเล็กๆ น้อยๆ ของเพื่อนบ้าน ดาเมอร์ยังคงใช้ชีวิตภายนอกอย่างปกติ เขาทำงานในโรงงานช็อกโกแลต กินอาหารง่ายๆ ดื่มเหล้าตามปกติ และยกมือทักทายเบาๆ เวลาพบใครในโถงอพาร์ตเมนต์ ความธรรมดานี้เองที่ทำให้เขาดูไม่แตกต่างจากคนอื่นๆ เลย จนหลายคนไม่เคยนึกว่าเบื้องหลังรอยยิ้มเรียบเฉยนั้น จะซ่อนความมืดที่ใหญ่โตเพียงใด ช่วงนี้จำนวนเหยื่อของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รูปแบบเริ่มชัดเจนขึ้นทุกที และการครอบครองกลายเป็นเป้าหมายหลักมากกว่าการฆ่า แต่ละคืนที่ไฟห้องของดาเมอร์สว่างขึ้นจนดึกดื่น คือคืนที่เมืองมิลวอกีสูญเสียใครบางคนไปอย่างเงียบงัน และไม่มีใครรู้เลยว่า ฝันร้ายกำลังเติบโตอยู่หลังประตูบานนั้น เสียงสะท้อนจากเพื่อนบ้าน ต้นทศวรรษ 1990 อพาร์ตเมนต์ของ Jeffrey Dahmer ที่มิลวอกีเริ่มกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสยองขวัญ โดยที่คนภายนอกไม่รู้ตัว ในแต่ละเดือนมีชายหนุ่มหายตัวไปอย่างเงียบงัน ส่วนใหญ่เป็นคนผิวดำหรือชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนอาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียง บางคนเพียงเดินออกไปซื้อของแล้วไม่กลับมาอีกเลย สิ่งที่ทำให้การหายตัวเหล่านี้ไม่ถูกสังเกตอย่างจริงจัง คือการที่เหยื่อจำนวนมากมาจากกลุ่มที่สังคมไม่ค่อยให้ความสนใจในเวลานั้น ในขณะที่โลกภายนอกยังคงหมุนไปตามปกติ ภายในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของดาเมอร์กลับเต็มไปด้วยกลิ่นเน่าและความอึดอัด เพื่อนบ้านหลายคนเริ่มเอะใจ กลิ่นประหลาดรุนแรง บางครั้งก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งชั้น บางครั้งมีเสียงเคลื่อนเจีย หรือเสียงเคลื่อนไหวแปลกๆ ในเวลากลางคืน เพื่อนบ้านหญิงคนหนึ่ง ชื่อกลอนดาคลีฟแลนด์ พยายามแจ้งเจ้าหน้าที่หลายครั้ง เธอมั่นใจว่ามีบางสิ่งไม่ชอบมาพากลในห้องนั้น แต่คำพูดของเธอมักถูกมองข้าม ดาเมอร์ยังคงรักษาภาพลักษณ์ปกติเมื่อพบใครที่โถงทางเดิน เขาจะยิ้มบางๆ ทักทายด้วยเสียงเรียบ และใช้คำแก้ตัวเดิมซ้ำๆ เรื่องกลิ่นว่าเป็นเนื้อสัตว์เสีย หรือปลาที่เก็บไว้นานเกินไป เพื่อนบ้านบางคนเลือกจะเชื่อเพราะไม่อยากยุ่ง แต่บางคนเริ่มไม่สบายใจถึงขั้นพยายามเลี่ยงไม่เดินผ่านหน้าห้องของเขา ในช่วงนี้ดาเมอร์ใช้ชีวิตกลางวันเหมือนคนธรรมดา เขาไปทำงานโรงงาน กลับมาซื้ออาหารที่ร้านใกล้ๆ และบางครั้งยังนั่งดื่มเบียร์กับคนรู้จัก แต่กลางคืนคือเวลาที่เขากลายเป็นอีกคนหนึ่ง เขายังคงไปตามบาร์หรือสถานีรถบัส ล่อชายหนุ่มกลับมาที่ห้อง ด้วยข้อเสนอเรื่องเงินและการถ่ายรูป ทุกอย่างดำเนินไปเงียบเชียบ เหยื่อเดินเข้าสู่ประตูบานนั้น เหมือนการเดินเข้าห้องพักธรรมดา แต่แท้จริงคือก้าวเข้าสู่ความมืดที่ไม่มีทางหวนกลับ สิ่งที่น่าขนลุกคือความสองหน้าของดาเมอร์ ตอนกลางวันเขาดูเหมือนเพื่อนบ้านธรรมดาที่ขี้อายและชอบดื่มเล็กน้อย แต่ยามค่ำคืนเขากลายเป็นผู้ล่า การแยกแยะบุคลิกเช่นนี้ทำให้หลายคนที่พบเขาระหว่างวัน ไม่มีทางคาดคิดว่าเบื้องหลังใบหน้าสงบเงียบนั้น คือชายผู้ก่อเหตุการณ์สยองขวัญต่อเนื่อง เสียงร้องเรียนจากเพื่อนบ้าน แม้จะดังขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับถูกระบบราชการ และการเหยียดสีผิวในเวลานั้นทำให้กลายเป็นเรื่องเล็กน้อย ตำรวจเคยเข้ามาตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบหลักฐานที่ชัดเจน ทุกอย่างยังคงถูกเก็บซ่อนอยู่หลังประตูบานนั้น รอวันที่ความจริงจะประทุออกมาในที่สุด ตอนที่ 8 เงาที่เกือบถูกเปิดโปง ต้นทศวรรษ 1990 ความน่าสงสัยเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ของ Jeffrey Dahmer เริ่มทวีขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นเน่ารุนแรงลอยออกมาจากห้อง จนคนทั้งชั้นแทบไม่สามารถทนได้ ผู้จัดการอาคารต้องไปเคาะประตูซ้ำๆ แต่ดาเมอร์ยังคงตอบด้วยท่าทีเรียบเฉย ปลาที่เสียหรือเนื้อสัตว์ในตู้เย็นที่เสียบ้าง กลายเป็นคำแก้ตัวประจำ บางครั้งเขาก็ทำท่ารำคาญอย่างสุภาพ เพื่อให้เรื่องจบไปเร็วที่สุด ซึ่งแปลกที่หลายครั้งมันก็ได้ผล เหตุการณ์เกือบเปิดโปงครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นในปี 1991 เมื่อดาเมอร์ล่อชายหนุ่มเอเชีย อายุเพียง 14 ปี ชื่อโคนีรักซินโทโฟน ไปที่ห้อง เขาใช้วิธีเดิม อ้างว่าจะถ่ายภาพแล้วให้เงิน หลังจากที่เหยื่อหมดสติ เขาก็พยายามทำตามความหมกมุ่นของตนเอง แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เหยื่อกลับหนีออกมาได้ ขณะนั้นเด็กชายในสภาพสลึมสลือ เดินโซเซไปตามถนน โดยไม่มีเสื้อผ้า เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ตกใจและรีบโทรแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง ดาเมอร์ก็ปรากฏตัว เขาอ้างว่าโคนีรักเป็นแฟนหนุ่มของตนเอง และแค่มีปัญหาทะเลาะกัน ตำรวจในเวลานั้นกลับเลือกจะเชื่อคำอธิบายของชายผิวขาววัย 30 มากกว่าคำพูดของเพื่อนบ้านผิวสี ที่ยืนยันว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง พวกเขาส่งเหยื่อกลับเข้าไปในห้องของดาเมอร์ โดยไม่ตรวจสอบเพิ่มเติม เหตุการณ์นี้คือจุดที่ประวัติศาสตร์อาจเปลี่ยนไปได้ หากเจ้าหน้าที่เลือกฟังเสียงเพื่อนบ้าน แต่กลับกลายเป็นหนึ่งในความผิดพลาดร้ายแรงที่สุดของตำรวจมิลวอกี ในช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อนบ้านยังคงร้องเรียนเรื่องกลิ่น และพฤติกรรมประหลาด แต่เจ้าหน้าที่มักมองว่าเป็นปัญหาภายใน ไม่ใช่เรื่องอาชญากรรมจริงจัง ความไม่ใส่ใจและอคติทางสังคมทำให้ดาเมอร์ยังคงมีพื้นที่สำหรับก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้เขาจะเกือบถูกจับได้หลายครั้ง แต่ดาเมอร์ยังคงดำเนินชีวิตกลางวันตามปกติ เขาไปทำงานโรงงาน กลับมาซื้อเบียร์และอาหารที่ร้านมุมถนน บางครั้งยังพูดคุยกับเพื่อนบ้านสั้นๆ เหมือนคนทั่วไป ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความธรรมดานี้คือเกราะที่ทำให้เขาอยู่รอด ขณะที่ภายในห้องยังคงเต็มไปด้วยความลับมืดดำ ความจริงใกล้ถูกเปิดโปงหลายครั้ง แต่กลับถูกผลักให้ผ่านไปเหมือนควันไฟที่ถูกลมพัดกระจาย จนกว่ามันจะก่อตัวใหม่เป็นเพลิงลุกโชนที่ไม่มีใครหยุดได้ในที่สุด ก่อนประตูถูกเปิดออก กลางปี 1991 อพาร์ตเมนต์หมายเลข 213 ของ Jeffrey Dahmer อยู่ในสภาพที่ทั้งอึดอัด และกดดันจนแทบระเบิด ความลับที่เขาซุกซ่อนเริ่มสะสมมากขึ้นทุกวัน เหยื่อหลายคนถูกล่อเข้ามา และไม่เคยได้กลับออกไปอีกเลย กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงจนเพื่อนบ้านบ่นไม่หยุด แต่ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่หรือผู้จัดการมาตรวจสอบ ดาเมอร์ยังคงแก้ตัวด้วยสีหน้าเรียบเฉย เขามักพูดถึงอาหารเสียหรือสัตว์เลี้ยงที่ตาย ราวกับเป็นเรื่องเล็กน้อย ในช่วงนี้ ดาเมอร์เริ่มหมกมุ่นกับการเก็บซากเหยื่อมากขึ้น เขาซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ที่เพื่อนบ้านเห็นแล้วรู้สึกแปลก เช่นถังพลาสติกใบใหญ่ กรดในขวดสารเคมี และอุปกรณ์ถ่ายภาพ เขาอ้างว่านำมาใช้ทำความสะอาด หรือเก็บของใช้ส่วนตัว แต่ความจริงแล้วทั้งหมดคือเครื่องมือในการซ่อนความลับที่น่าสะพรึง เพื่อนบ้านบางคนถึงกับพูดกันเองว่า มีบางอย่างไม่ถูกต้องในห้องนั้น แต่ก็ไม่มีใครกล้าเจาะลึกเกินไป สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด คือการใช้ชีวิตสองโลกของดาเมอร์ ตอนกลางวันเขายังไปทำงานตามปกติ ซื้อเบียร์จากร้านใกล้ๆ หรือพูดคุยกับเพื่อนบ้านเล็กน้อย เหมือนชายหนุ่มธรรมดาที่ชอบอยู่เงียบๆ แต่ยามค่ำคืนเมื่อไฟในห้องเล็กๆ สว่างขึ้น ความเงียบก็คือฉากหลังของการกระทำอันโหดร้าย ทุกอย่างถูกซ่อนอยู่หลังประตูบานเดียว ที่กั้นโลกภายนอกกับความจริงที่น่าสะพรึง ก่อนการถูกจับไม่นาน ดาเมอร์เริ่มทำผิดพลาดมากขึ้น เขาดื่มหนักจนควบคุมตัวเองไม่ได้ บางครั้งก็ออกไปตามบาร์ในสภาพมึนเมา และพูดคุยกับคนแปลกหน้าอย่างไม่ระวัง เพื่อนบ้านสังเกตว่าเขามีท่าทางแปลกขึ้นเรื่อยๆ บางคืนได้ยินเสียงเคลื่อนไหวแปลกๆ หรือเสียงโลหะกระทบกัน ดังออกมาจากห้อง 213 เหมือนเครื่องจักรที่กำลังทำงานในเวลาที่ไม่ควรจะทำ แม้ความผิดพลาดจะเริ่มปรากฏ แต่โชคชะตายังคงยืดเวลาให้เขาอยู่อีกเล็กน้อย ตำรวจยังไม่พบหลักฐานจริงจัง แม้เพื่อนบ้านอย่างกลอนด้าคลีฟแลนด์จะร้องเรียนซ้ำๆ ก็ถูกมองข้ามเช่นเคย โลกภายนอกยังคงไม่รู้เลยว่า หลังประตูไม้บานนั้น คือหลุมมืดที่กลืนหายหลายชีวิตไปแล้ว บรรยากาศในห้องเล็กๆ ของเขาในช่วงก่อนถูกจับ จึงเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนฟิวส์ที่พร้อมระเบิด ดาเมอร์ยังคงพยายามรักษาหน้ากากแห่งความปกติ แต่รอยร้าวเริ่มปรากฏชัดเจน และในไม่ช้า ประตูบานนั้นก็จะถูกเปิดออก เผยความจริงที่โลกทั้งใบไม่อาจรับได้ ตอนที่ 10 วันที่ความจริงถูกเปิดเผย ค่ำวันที่ 22 กรกฎาคม คศ 1991 คือจุดสิ้นสุดของวงจรความมืดที่ Jeffrey Dahmer สร้างขึ้นอย่างยาวนาน วันนี้เริ่มต้นเหมือนคืนอื่น ๆ เขาออกไปยังบาร์เกย์ในเมืองมิลวอกีและได้พบชายหนุ่มชื่อเทรซี่ เอ็ดเวิร์ดส์ ดาเมอร์ใช้วิธีการเดิม ชวนไปที่อพาร์ตเมนต์เพื่อถ่ายรูปและดื่มต่อ แต่เขาไม่รู้เลยว่าการชักชวนครั้งนี้จะเป็นการเปิดประตูแห่งความลับที่ปิดตายมานานหลายปี เมื่อเข้ามาในห้อง เทรซี่สังเกตทันทีว่าบรรยากาศไม่ปกติ กลิ่นเหม็นรุนแรงลอยอบอวลทั่วห้อง ข้าวของเกะกะ และในมุมหนึ่งมีถังพลาสติกใหญ่สีฟ้าที่ดูน่าสงสัย ดาเมอร์พยายามทำตัวปกติ เปิดทีวี เปิดเบียร์ แต่พฤติกรรมที่แฝงความตึงเครียดทำให้เทรซี่เริ่มระแวง ไม่นาน ดาเมอร์ก็พยายามจะล่ามโซ่ที่ข้อมือของเขา เทรซี่รู้ทันทีว่าต้องหนีเอาตัวรอด ด้วยสัญชาตญาณและความกล้าหาญ เทรซี่ใช้จังหวะเผลอของดาเมอร์วิ่งพุ่งออกจากห้อง เขาวิ่งตัดถนนในสภาพที่ยังมีโซ่ตรวนติดอยู่ข้อมือ จนไปพบตำรวจสายตรวจที่กำลังออกตรวจอยู่กลางดึก ตำรวจเห็นสภาพของเขาแล้วรีบฟังคำบอกเล่า เทรซี่อธิบายว่าเกือบจะถูกทำร้าย และขอให้พวกเขามาตรวจสอบที่ห้อง 213 ของอพาร์ตเมนต์นั้น เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงและเคาะประตู ดาเมอร์ยังคงพยายามเก็บอาการ เขาบอกว่ามีเรื่องเข้าใจผิด แต่เมื่อตำรวจเข้าตรวจค้นห้อง ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้ากลายเป็นหนึ่งในฉากที่สยองขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์การบังคับใช้กฎหมาย กลิ่นเน่าแรงจนแทบหายใจไม่ออก ภายในตู้เย็นพบชิ้นส่วนมนุษย์ที่ยังคงสดใหม่ ถังพลาสติกขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยของเหลวและเศษที่ไม่อาจอธิบายได้ บนผนังมีภาพถ่ายโพลารอยด์จำนวนมาก ที่เผยให้เห็นสิ่งที่เขาทำกับเหยื่อ เจ้าหน้าที่ตะลึงกับสิ่งที่เห็นและจับกุมดาเมอร์ทันที เขาไม่ขัดขืน เพียงพูดด้วยน้ำเสียงเรียบว่าสำหรับสิ่งที่ผมทำคุณควรเกลียดผม คำพูดสั้นๆนั้น คือการยอมรับว่า โลกสองใบที่เขาสร้างขึ้น ชายหนุ่มขี้อายผู้ชอบดื่มเบียร์และฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยม ได้ถูกฉีกหน้ากากออกอย่างสิ้นเชิง ข่าวการจับกลุ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ภาพถ่ายตู้เย็น และถังพลาสติกในห้อง 213 กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสยองขวัญ สื่อเรียกเขาว่า Milwaukee Cannibal หรือ Milwaukee Monster สังคมอเมริกาและทั้งโลกต่างตกตะลึงว่าความสยองขวัญเช่นนี้สามารถเกิดขึ้นกลางเมืองใหญ่ได้ โดยที่ตำรวจและคนรอบข้างไม่สามารถหยุดยั้งได้ คืนวันที่ 22 กรกฎาคม 1919 จึงเป็นวันที่เงามืดที่ปกปิดมานานถูกเปิดเผย ประตูห้องเล็กๆ บานนั้น ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่โลกไม่อยากเผชิญ และนับจากวินาทีนั้น เรื่องราวของ Jeffrey Dahmer ก็ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์อาชญากรรม ในฐานะหนึ่งในคดีที่สะเทือนขวัญที่สุดตลอดกาล